วิดีโอนี้พี่โอจะมาบอกสมาชิกของพี่โอนะคะ ก็เรื่องแจกของค่ะ ก็คือว่าพี่โอคิดว่าทุกเดือนนะ ต่อไปนี้จะแจกของรางวัลนะคะ ก็คือจะจับฉลากผู้โชคดีนะคะ ก็มาร่วมเล่นสนุกสนุกกันหน่อยนะ ก็คือใครที่ ขอสงวนสิทธิ์เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะคะ ก็ใครที่ดูแล้วยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็ ซับสไครบ์ ข้างบนนะคะ ก็สมัครสมาชิกได้นะ ตอนนี้จำนวนสมาชิกก็น้อยอยู่นะคะ ก็โอกาสก็จะเป็นของคุณได้ง่ายขึ้นนะ ก็ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะ พี่โอก็จะแจกของรางวัลนะคะ ก็เดือนนี้เดือนเอ่อ พฤษภานะ ก็จะแจกเป็น ลิปบาล์มก็แล้วกัน กลิ่นสตรอเบอรี่ของ ร้านกาหมานนะคะ ก็ คิดว่าแจกไปให้คนที่เขาอยากได้ หรือไม่อยากได้แต่ เอาไปฝากใครก็ได้อะ ก็คือเอ่อ มันน่าจะมีประโยชน์กว่าที่จะอยู่กับพี่โอนะ แล้วก็พี่โอก็อยากให้ด้วย เพราะว่า เอ่อบางทีเราไม่ใช้วางอยู่เฉยๆมันก็เสียดายของนะ ก็แจกให้กับกับคนที่อยากจะได้แล้วกันเนาะ คือเอ่อ ต้องบอกก่อนนะคะว่า จะไม่ได้ให้ใครเพราะว่าความเสน่หานะ ก็คือจะให้ คือจับฉลากให้นะคะ ก็คือว่ารับรองว่ายุติธรรมแน่นอนนะคะ ก็ ทุกเดือนทุกเดือนนะ ก็จะให้นะ ก็ถ้าใครได้นะคะ ก็ ติดต่อมาหาพี่โอภายในสองวันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะทิ้งอีเมลไว้ให้ข้างล่างนะคะ ก็ เข้าไปดูได้นะ หรือใครจะเข้าไปสอบถามหรือเข้าไปพูดคุยกันที่ Facebook ก็ได้นะคะ พี่โอเปิดคอมทุกวันนะ ก็เดี๋ยวตอบให้นะคะ ถ้าใครอยากรู้อะไรนะ ก็ทุกเดือนพี่โอจะแจกให้ทุกสิ้นเดือนละกันว่าเอ่อทุกสิ้นเดือนพี่โอจะจับฉลากนะคะ แล้วก็ภายในสองวันก็ติดต่อกับพี่โอนะ ให้ที่อยู่พี่โอไว้ เดี๋ยวพี่โอจะส่งไปให้ถึงบ้านเลย แล้วก็ไม่คิดค่าจัดส่งนะ เพราะว่ามูลค่ามันก็ไม่ได้แพงอะไรเนาะ เออก็คนที่รอรับก็ต้องอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวของมันจะตีกลับหรือของมันหายอันนั้นไม่ไม่รู้นะ ก็พอได้แล้วก็ต้อง เอ่อส่งข่าวมาบอกกันนะว่าได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ ก็สมมติว่าเดือนนี้ไม่มีใครติดต่อ กลับมานะคะ ก็ สินค้าชิ้นนี้ก็จะ ไปสมทบกับของอีกเดือนต่อไปก็คือว่าถ้าถ้าเดือนเนี้ยเดือนพฤษภาไม่มีใครติดต่อกลับมาภายในสองวันพี่โอก็จะเก็บ เก็บสินค้าตัวนี้ รวมกับสินค้าของเดือนเมษานะคะ ก็เป็นสองชิ้นก็คือส่งให้เลยถึงบ้านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ก็ ไม่คิดค่าขนส่งนะ <laughs> เอาละค่ะ ใครมีคำถามอะไรก็เข้าไปพูดคุยกันที่ Facebook ได้นะ หรือไม่ก็ อีเมลนะคะ พี่โอจะทิ้งไว้ให้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย